เดี๋ยวเราจะมาดูดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ดาวตัวแทนของนักการเมือง นักธุรกิจนะ แล้วก็เป็นดาวตัวแทนของ คนที่มีชื่อเสียงดารานักแสดงนะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ตามนิสัยใจคอของเรานะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบก้มหัวให้ใครนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันเนาะว่า คนเกิดวันอาทิตย์ ไพ่อยากบอกอะไรกับเราไหมช่วงนี้นะแม่หมอจะเปิดให้สรุปสั้นๆนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทาง มีโอกาสจะได้เดินทางไกลนะคะ อาจจะไปหาคนรักก็ได้ แล้วก็ช่วงนี้ไพ่บอกว่าเราเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคนเข้าหาเราเยอะ มันมีโอกาสนะ ที่คุณจะได้สุขสมหวังกับคนที่คุณชอบนะ และช่วงนี้คุณเป็นอะไรไม่รู้อะคุณคุณคิดแต่เรื่องการทำงานนะ เขาบอกว่าช่วงที่คุณลงทุนมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะแต่ขอเป็นเรื่องการงานการเงินนะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนลงแรงทำไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะรับผลผลิต มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับเอ่อ กำไรจากการลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ การเงินเด่นมากเลยช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ เผลอๆมีโชคด้วยนะมีโชคลาภบางคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะทำไมช่วงช่วงนี้ทำไมถูกหวยบ่อยจังทำไมถูกนิดถูกหน่อย บ่อยจังนะแล้วก็เรามีโอกาสที่จะโชคดีในเรื่องของการงานนะ หากใครรอข่าวดีเรื่องเปอร์เซ็นต์การลงทุนการ ค้าขายหรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์คุณมีโอกาสจะได้เปอร์เซ็นต์นะคะ จากการเงิน นะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานการงานคุณดีมากเลยช่วงนี้นะคะแต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์เนาะบางครั้งคุณก็เหมือนอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะให้ให้ให้ระวังอารมณ์ ส่วนเรื่องอื่นดีดีหมดแล้วนะคะดีมากช่วงนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะคะแม่หมอขออ่านสั้นๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยให้ครบเจ็ดวันนะคะ ฉะนั้นใครที่ตรงไม่ตรงยังไงนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะอย่าลืมเล่าประสบการณ์นะคะผ่านใต้คลิปวิดีโอของแม่หมอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูไว้แม่หมอด้วยเนาะแล้วสำหรับใครนะคะที่คิดว่าตัวเองนะเจอสิ่งไม่ดีนะโดนคุณไสยมนต์ดำหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือต้องการมีเสน่ห์เมตตา แม่หมอขอแนะนำเลยน้ำจันเย็นแรงคูนาคราชนะคะ น้ำจันเย็นนะคะจะหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะน้ำจันเย็นแรงคูช่วยเรื่องอะไรคะ น้ำจันเย็นหลักๆเลยจะช่วยล้างสิ่งอัปมงคลออกไปชีวิต หากคุณคิดว่าคุณโดนคุณไสยมนต์ดำคำสาปแช่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่เป็นการมาจากธรรมชาติ อันนี้จะช่วยล้างนะคะ ขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปทั้งหมดนะ แล้วยังเสริมเสน่ห์ เสริมเสน่ห์ด้านไหน เสริมเสน่ห์ด้านด้านที่แบบว่า คือเดือนธันวานะคะ มีอยู่วันเดียวคือพระจันทร์เต็มดวง และพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเราเรียกว่าพระจันทร์เย็นในวันที่สิบห้าคืนที่ผ่านมานะคะ น้ำจันทร์เย็นเนี่ยมาจากพระจันทร์เย็น เพราะว่าพระจันทร์เย็นเนี่ยทำไมถึงชื่อว่าพระจันทร์เย็น เพราะว่ามันเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดแห่งปีนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ น้ำจันทร์เย็น ฉะนั้นใครสนใจนะคะ เป็นสายขาวแน่นอนนะ จะเป็นเสน่ห์เมตตาจากพระจันทร์นะคะ แล้วก็ล้างคุณไสยมนต์ดำนะคะ จากคาถาพระแม่ธรณีหนึ่งร้อยแปดจบ เป็นสายขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากสายยานพญานาคและก็ครูหมอมโนรานะ ขวดนี้ตัวเองไม่ต้องมา กล่าวหาแม่หมอเลยว่าแพงหนูไม่มีเงินซื้อ ขวดนี้แม่หมอให้ราคาเบาๆมากนะคะ แค่สองสี่เก้า แค่สองใบแดงนะ เรายังได้การล้างสิ่งอัปสิ่งอัปมงคลแล้ว และยังเสริมเสน่ห์เมตตาให้กับตัวเราเองอีกด้วยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะ เพราะว่าแม่หมอทำแค่รอบเดียวนะ หนึ่งปีนะคะ แล้วก็ทำมาเนี่ยไม่ได้ที่จะเอากำไรอะไรเยอะนะ ทำมาเพื่อช่วยนะ เพราะว่าครูบาอาจารย์สั่งมาว่าห้ามเก็บเยอะนะ เก็บได้แค่สองใบแดงเท่านั้น ไม่เหมือนลิปสีผึ้งนะ ลิปสีผึ้งเก็บแพงได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นการเสริมเสน่ห์ แต่อันนี้มันเหมือนช่วยอะช่วยล้างคุณไสยมนต์ดำแบบนี้ที่เราคิดว่าเราโดนไหมแม่หนูไปหลายสำนักแล้วทำไมมันไม่หายสักทีนึงนะ อยากให้ลองน้ำจันเย็น แล้วเองจะได้รู้ว่ามันหายจริงไหมนะคะ ใครสนใจน้ำจันเย็นแรงคูนาคราชนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมผ่านทางแอปสีเขียวมาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือต้องการดูดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวก็แอปสีเขียวเหมือนเดิมเลยนะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะ ขอให้คนที่เกิด ชาวคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้สุขสมหวัง ได้มีโชคลาภ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ขอให้เป็นเหมือนดั่งคำทำนายที่พี่ไพ่บอกมานะคะ